สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูบุ้งนะคะ คุณครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับการบ้านในหน่วยการเรียนรู้ที่ชื่อว่า หน่วยคมนาคม ชั้นอนุบาลปีที่ 2 โรงเรียนบ้านจอมพระนะคะ วันนี้การบ้านเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เด็กๆดูที่หัวใบงานเนาะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเองก่อนตามรอยประเลย ตามที่ลูกศรชี้นะคะ แล้วก็มาเขียนเลขที่ แบบนี้เลย พอเขียนเลขที่เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคำชี้แจงใบงานในแต่ละใบงานกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้เขาให้เด็กๆทำอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าใบงานวันนี้มีคำชี้แจงว่าอย่างไร เขาบอกว่าให้เด็กๆลากเส้นตามจุดที่กำหนดให้และอ่านคำศัพท์พร้อมทั้งระบายสีให้สวยงาม คำศัพท์วันนี้ก็คือคำว่า car car รถยนต์ เดี๋ยวเรามาวาดลากเส้นตามจุดกันเลยนะคะ ครูจะใช้เส้นสีส้ม เด็กๆใช้สีอะไรก็ได้นะคะ ตามจินตนาการได้เลย ลากไปตามจุดต่อจุดไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะได้ยานพาหนะ รถยนต์ของเรานั่นเอง แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วอย่าลืมเขียนตามรอยประคำว่า car รถยนต์ และฝึกอ่านออกเสียงให้ถูกต้อง สำหรับวันนี้การบ้านมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย